สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่วัดปทุมวนารามราชวรวิหารค่ะ ซึ่งใกล้จะถึงกิจกรรมวันมาฆบูชาแล้วนะคะ ทางวัดก็ได้มีการจัดกิจกรรมให้พุทธศาสนิกชนทุกคนได้มาร่วมกันเวียนเทียนค่ะ ซึ่งวันมาฆบูชาหรือว่าวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3นี่นะคะ ก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งในพุทธศาสนาของเรานี่เองค่ะ และในปี 2559 นี้นะคะ ก็ได้ตรงกับวันที่ 22 กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ และความสำคัญของวันมาฆบูชานะคะ ก็คือเป็นวันที่ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะคะ ได้แสดงโอวาทปาติโมกข์ให้แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก หลังจากที่ตรัสรู้แล้วเป็นเวลา 9 เดือนค่ะ ซึ่งหลักคำสอนโอวาทพระปาติโมกข์เนี่ยนะคะ ก็คือให้เราทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ค่ะ ซึ่ง ให้พระภิกษุสงฆ์ได้ไปประพฤติปฏิบัติ แล้วก็เพื่อดำรงให้พุทธศาสนาของเราเจริญรุ่งเรืองต่อไปค่ะ และความสำคัญอีกอย่างหนึ่งของวันมาฆบูชานี้นะคะ ก็คือเกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ 4 ประการพร้อมกันในวันนี้ค่ะ อย่างแรกก็คือเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงกำลังเสวยมาฆาฤกษ์ค่ะ อย่างที่ 2 ก็คือพระสงฆ์จำนวน 1,250 รูปมาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย และพระสงฆ์ทั้งหมดนี้เองค่ะล้วนแล้วแต่เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาน หรือว่าพระสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าได้ทำการอุปสมบทให้ทั้งสิ้นค่ะ แล้วก็พระสงฆ์จำนวน 1,250 รูปนี้นะคะล้วนแล้วบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วทั้งสิ้นค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นะคะ ที่เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ทั้งหมด 4 ประการ ก็ทำให้วันมาฆบูชาได้เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวันจาตุรงคสันนิบาตนั่นเองค่ะ แล้วก็ วันมาฆาเนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้มาร่วมกันทำจิตใจให้บริสุทธิ์ทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ดั่งคำสอน โอวาทพระปาติโมกข์ของพระพุทธเจ้านี้นั่นเองค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนคิดดีทำดีพูดดีด้วยค่ะ